สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Banana Leaf อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตองก็จะมาทำการเอ่อรีวิวนะ อะไรว่าง่ายๆก็คือรีวิว Work and Travel แล้วก็จะมาพูดในเรื่องการสมัครการสัมภาษณ์ อันนี้ขอดูโพยนิดนึง ค่าใช้จ่ายแล้วก็แบบการเตรียมตัวอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากฟัง part ไหนก็สามารถแบบกด skip ได้แต่ว่าทางที่ดีก็อย่าลืมฟังทุก part เลยดีกว่าเนอะจะได้แบบว่าเข้าใจกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะก็จะเป็นเรื่องเอ่อการสมัครใช่ไหมหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ไปของ ไอ อี โอ เนอะถ้าใครสนใจก็ลองติดตามเพจหรือว่าลองทักไปถามที่ ไอ อี โอ ได้ว่าแบบเออเปิดหรือยัง หรือว่าเต็มหรือยังอะไรแบบนี้เนอะอันนี้ของเป็นเยอรมันนะอ่าแล้วก็ต่อไปจะเป็นเอา
หลายคนสงสัยว่าเยอรมันกับอเมริกามันต่างกันยังไง อันนี้เดี๋ยวจะบอกให้เลยนะคะ ก็คือเอ่อเยอรมันนะ เลือกเมืองแล้วก็เลือกงานไม่ได้นะคะ คือเหมือนทางเอเจนซี่เยอรมันเขาจะเป็นคนพิจารณาให้เราเองว่าเราเหมาะกับเมืองไหน แล้วก็ช่วงเวลาที่เราไปได้แบบวันที่เท่านี้เท่านี้ งานนี้เขาแบบต้องการไหมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำงานสองไม่ได้เนอะถ้าไม่สามารถทำ job สองได้ทำได้แค่ job เดียวนะคะ นี่คือเยอรมันเนอะเอ่อแล้วก็รู้สึกว่ารายได้อะ rate อะคือมันจะ rate ของเยอรมันมันจะแค่ สิบสอง ยูโร เท่าที่เห็นมากสุดนะคือ สิบสาม ยูโรต่อชั่วโมง แต่ว่าต่ำกว่านี้ไม่น่ามีเลย แล้วก็สูงกว่า สิบสาม ก็ไม่น่าจะมี แต่อย่างอเมริกามันเห็นมันมีหลาย rate มาก แบบไปยันแบบ ยี่สิบ ดอลลาร์เลยก็มี แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องอเมริกานะคะ เพราะว่าเราไม่เคยไปเหมือนกัน แต่ก็มีเพื่อนไปมาอยู่บ้างเนาะ เออส่วนอเมริกาก็ทำ job สองได้ แล้วก็ถ้าใครอยากไป make money นะคะ หรือแบบอยากไปหาเงินเก็บเงิน เราไม่ค่อยแนะนำเยอรมันเลยนะ เพราะว่ามันหนึ่งมันทำได้แค่งานเดียว แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อทิป คือคนเยอรมันเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องให้ทิปอะให้ทิปใช่ไหม คือถามว่าเขาให้ไหมก็ให้ แต่แบบมันไม่ได้แบบอเมริกาตรงที่แบบจะต้องแบบให้ทิปตลอดอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าเยอรมันไม่ค่อยให้เนาะ นี่ไม่ได้ทิปตลอด คือได้แค่แบบ ได้ไม่ทุกวันอะไรเงี้ย เออ เอ่อ ค่าครองชีพใช่ไหม นี่รู้สึกว่าอืมเยอรมันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ เอ่อแบบอาหารจานนึงก็แบบ main course ก็ สิบห้า ยูโร up up ส่วนแบบ appetizer ก็แบบ เก้าสิบ ยูโรแล้วอะก็ค่อนข้างแพง อืม แล้วก็น้ำ แต่ว่าข้อดีคือน้ำดื่มก็ดื่มจากก๊อกได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่เสียเงินมาก แต่ว่าเนี่ย ตอนไปแรกๆอะเออแบบก็ยังไม่กล้ากินนะ แล้วก็สิ่งที่เราชอบของเยอรมันนะคะ ที่เราเลือกไปเพราะว่าเราสามารถไปเที่ยวได้ ยี่สิบหก ประเทศที่มีที่เขารับเชงเก้นอะเนอะการสัมภาษณ์ใช่ไหมการสัมภาษณ์คำถามเออเราจะสัมภาษณ์สองรอบนะคะ กับเอเจนซี่ทางเยอรมันรอบนึง แล้วก็จากนายจ้างรอบนึง คือจากเอเจนซี่เนาะคำถามก็เออแนะนำตัวชื่ออะไร ถ้าพูดเยอรมันได้ก็พูดนะคะ แต่ว่าถ้าพูดไม่ได้ไม่เป็นไร เพื่อนเราเออไม่ได้เยอรมันก็ไม่ได้มีปัญหาในการทำงาน ขนาดไม่ไม่ได้ขนาดไม่มีเลยนะ แต่ถามว่าคนที่นู่นเขาใช้ภาษาเยอรมันนะ คือน้อย แบบกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนสูงอายุหน่อยอะเขาก็ไม่พูดอังกฤษอยู่แล้วอะ ส่วนใหญ่เลยเขาจะพูดเยอรมันกันอืมเอาจริงๆเด็กวัยรุ่นบางคนอะเพื่อนร่วมงานเราบางคนอะพูดอังกฤษก็ยังไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันไม่เป็นปัญหาเลยอะเพราะว่ามันก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งอะอีกส่วนหนึ่งมันก็พูดได้เยอะอะไรเงี้ยซึ่งนายจ้างหรือว่าเออ เราก็จะมีเพื่อนต่างชาติมาเหมือนอยู่แล้วอะเพื่อนที่เขาแบบมาจากประเทศอื่นเราอะเจอประเทศบอสเนียโปแลนด์เซอร์เบีย สามประเทศนี้ที่แบบทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็เด็กวัยรุ่นเยอรมันก็ทำเยอะเหมือนกันอืม ต่อไปนะคะเอ่อเอ่อคำถามใช่ไหมจากเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะถามว่าเออ ทำไมถึงอยากไปเยอรมันแล้วก็เคยไปต่างประเทศไหมไปคนเดียวหรือไปกับใคร แล้วก็อยากทำเมืองไหน กิจกรรมยามว่างคือรู้สึกว่าคำถามทั่วไป ไม่ต้องตกใจนะคะคำถามทั่วไปไม่ต้องตื่นเต้นเออไม่ได้แบบยาก อันนี้คือผ่านไปแล้วเนอะต่อไปกับนายจ้างกับนายจ้างก็ถามว่าเริ่มงานได้เมื่อไหร่แล้วก็เออเหมือนกันแล้วก็โดนอีกทีก็คือทำไมอยากมาเยอรมันแล้วก็แบบเออ ชอบอะไร อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำถามทั่วไปอีกแล้วไม่ได้มีคำถามที่ยากแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าตกใจนะคะเราเราเป็นคนที่แบบเราก็จะแบบพูดเยอรมันเราพูดไม่ได้แต่ว่าเราพูดแนะนำตัวได้ใช่ปะพอพูดได้เขาจะแบบอืมพูดได้เหรออะไรเงี้ยเราบอกเอาไหมอังกฤษดีกว่า <laughs> ก็ประมาณนี้อ๋อแล้วก็ เนี่ย request กับเอเจนซี่เยอรมันไปว่าอยากทำที่เบอร์ลินไม่ก็มิวนิกแต่ได้ทำอยู่ใกล้แฟรงก์เฟิร์ตค่ะซึ่ง คนละคนละที่เลยนะคะก็แต่ไม่เป็นไรเอ่อ โอเคมากๆที่ทำงานเรานะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะ มา เล่าเรื่องการเตรียมตัวนิดนึงเนาะ
โอเคค่ะ ในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนที่จะไป เยอรมันแล้วก็ก่อนที่จะไปทำงานที่นู่นหนึ่งควรจะรู้ภาษาเขาไว้บ้างไม่ต้องพูดได้แต่แบบการเอ่อแบบ การสวัสดีใช่ไหมสวัสดีขอบคุณขอโทษหรือ การแนะนำตัวเป็นชื่ออะอะไรเงี้ยแบบ ich heiße อะไรเงี้ยแบบ ich bin หรือว่า ทั่วไปอะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อบทสนทนาทั่วไปนะคะสองวัฒนธรรมเนอะอย่างเช่นเอ่อ อันเนี้ยแอบเป็น culture shock นิดๆคือแต่เดี๋ยวอยากจะทำคลิปแยกเหมือนกันแต่ว่าอาจจะพูดไปเลยในนี้นิดนึงก็คือ เรื่อง แบบเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมแล้ว เอ่อแพ็คน้ำอะคือปกติบ้านเราอะถ้าเราแบบเจอน้ำเป็นแพ็คเราก็ต้องหยิบทั้งแพ็คใช่ปะแต่ที่ไม่เราสามารถหยิบ เอาขวดนึงออกมาจากแพ็คนั้นได้เลยอะ คืออันนี้ค่อนข้างช็อกเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ก็โอเค <laughs> เราก็ไม่กล้าดึงอะเนาะแบบบางทีแพ็คมันใหม่ๆแล้วแบบเพื่อนก็ดึงออกมาจากแพ็คอะหนึ่งขวดอะเอออันนี้ก็แบบตกใจนิดนึง
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ให้เตรียมยาทุกคน ยาเตรียมดีๆนะ เอ่อ ก็คือแบบเออยาพาราทั่วไป ยาแก้แพ้ทั่วไปใช่ไหม หรือยาโรคประจำตัวของทุกคนที่มีเนาะ ใครที่มี หงไทยอะไรเงี้ย เออ เอายาดมไปเยอะๆแล้วเอาไปฝากได้ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่อยากให้เอาไปคือยาแก้อักเสบอะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ รูปตัวนี้ คือเราอะไม่ได้เอาไป แล้วเราอะเกิดอุบัติเหตุ คือเราอะจักรยานล้มทุกคน แล้วทีเนี้ยแผลเราอะติดเชื้อ คือเดี๋ยวขึ้นรูปให้ คือแผลเราอะติดเชื้อ แล้วทีนี้ มันทำให้เกิดแผลเป็นแล้วแบบมันเป็นหนอง ด้วยความที่แบบไม่มียาแก้อักเสบแล้วเราเป็นไข้ คือเอาจริงๆติดไว้เหอะ เออ เอาติดไว้เหอะเผื่อแบบอุบัติเหตุเกิดขึ้นเราไม่มีทางรู้ได้ การเตรียมตัว อืม แต่ว่าก็ประมาณนี้นะ ยังไม่ไม่มีอะไรมาก เพราะรู้สึกว่าไปที่นู่นอ่ะ ก็ค่อยไปปรับตัวเอา เออ
ต่อไปเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหม
นะคะ
คือเราอะเอ่อเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้เพราะที่เพราะว่าจำอะไรไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มีข้อมูลอะไร แล้วก็ทุกคนสามารถไปดูใน TikTok ได้ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อ TikTok ให้เพราะ TikTok เนี่ยรีวิวไว้ละเอียดนิดนึง ไม่ละเอียดหรอกแต่ว่า เอ่อใส่ detail ไว้ให้อ่ะอ่าไปดูใน TikTok ได้ ซึ่งรายได้นะคะ ตองได้กลับมาประมาณนะ อันนี้ตีเป็นเงินไทยนะหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าร้อยบาท ประมาณ รวมทั้งหมดประมาณแสนแปดอ่ะไม่มี เอ้ยหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าร้อยบาท ประมาณประมาณประมาณ เสียไป เสียไปประมาณแสนห้านะคะ อันนี้รวม pocket money แล้วแต่ว่าเราเสียตังค์เยอะจริงๆ เพราะว่า ไม่เนี่ย ไม่ไม่คืนทุนนะขาดทุนด้วยเพราะว่า อืมเราก็เที่ยวเยอะใช้เยอะอะอันนี้แต่ว่าถ้าถ้าไม่นับของเราแต่ว่ามันก็ก็คืนทุนอยู่ประมาณสามสี่หมื่นอะเออ ประมาณสามสี่หมื่นนะแต่ว่าคืนทุนอยู่ ถ้าใครไม่ใช้จริงๆอะถ้าใครแบบไม่เที่ยวอะเนาะหรือแบบเที่ยวแค่ในเยอรมันที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เที่ยวแบบใช้เครื่องบินอย่างเราอะเที่ยวใช้เครื่องบินไงแล้วก็ค่าที่พักอีกอะอะไรเงี้ยเออก็ว่ามีสามสี่หมื่นอะคืนทุนอยู่ อืม แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่ามันแบบมันไม่ได้ make money ได้เยอะอะอืม แต่ก็อย่างที่ตองคิดตอนแรกคิดไว้ประมาณแบบแสนสองเออได้ได้มาประมาณแสนแปดก็ถือว่าโอเคนะคะ
part สำคัญที่ทุกคนแบบอยากฟังมาก แกวีซ่าอะไรมันมีเหรอวีซ่าทำงานอะเออ คือมันไม่มีเว้ยแกตอบตรงนี้ วีซ่าทำงานไม่มีนะคะ บอกตรงนี้มันไม่เหมือนอเมริกาที่มี เจ วัน ใช่ไหม คือวีซ่าที่ไปเป็นวีซ่าท่องเที่ยว อ่ะบอกเฮ้ยแกท่องเที่ยวเป็นผิดกฎหมายหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ คือถ้าใครเคยกรอกวีซ่าอะ ตรงมันจะมีตรงวัตถุประสงค์อ่ะเลือกวีซ่าท่องเที่ยวใช่ไหมเก้าสิบวัน แล้วตรงวัตถุประสงค์มันจะมีท่องเที่ยวเป็น business หรือเป็นไปทำอะไรไม่รู้หลายอย่าง ก็จะเป็นเป็นวัตถุประสงค์เนี่ยคือ business อ่ะ เป็นวัตถุประสงค์ business แล้วก็เขาจะให้ใส่ชื่อองค์กรที่เชิญเราไปทำงานหรือเชิญไปทำอะไรไม่รู้อ่ะมันก็จะอยู่ได้แค่เก้าสิบวันนะคะ ทุกคนเรื่องวีซ่าอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ คือในวันที่อ่ะของวีซ่าที่เขาให้มาพอเราผ่านแล้วใช่ไหม เขาจะมีวันที่สามารถเข้าประเทศได้แล้วก็วันที่ออกประเทศได้อะเขาจะให้เกินมาประมาณสิบห้าวัน มันไม่ใช่ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนอ่ะอยู่ได้ถึงวันสุดท้ายที่มันเขียนนะ คือมันนับตั้งแต่วันที่ทุกคนอ่ะเข้าประเทศเขานับไปเก้าสิบวัน แบบเขาจะให้เกินมา สิบห้า วัน เพราะว่าเผื่อเราอะเลื่อนตั๋วไปบินช้ากว่าที่เขาให้เนาะหรืออะไรเงี้ยภายในระยะเวลานี้แค่ เก้าสิบ วันนะคะ อย่าเกิน เพราะว่าถ้าเกินนี่คือเกินมาวันนึงก็แบบอาจจะมีปัญหาได้ คือเขาจะมีตัวเลขบอกให้ว่าเขาให้กี่วัน อย่างนี้ได้ เก้าสิบ วัน อย่างเพื่อนนี่ได้ แปดสิบเก้า วัน ก็จะอยู่ได้แค่ แปดสิบเก้า วัน ไม่ใช่ เก้าสิบ วันนะคะ อย่างเนี้ยได้ เก้าสิบ ได้เต็มนะคะ ก็ ก็ประมาณนี้เรื่องวีซ่า แต่เนี่ยโดน โดนค่าวีซ่าไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราเขียนอะไรผิดเยอะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีเป็นประมาณนี้นะคะ
ก็
ที่พูดกันไปในวันนี้เนาะ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถเม้นใต้คลิปเอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบเนาะ หรือ แต่เอาจริงอยากให้อยากให้เม้นมากกว่ามา ดี เอ็ม ใน ไอ จี นะ เพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นเขาจะได้แบบอ่านด้วยได้ว่าแบบโอเคอะไรเงี้ย ประมาณนี้ เออ จะได้เห็นว่าโอเคคำถามนี้คำตอบเป็นไง แต่ว่าถ้าอันไหนที่เราตอบไม่ได้จริงๆ เราก็จะบอกเพื่อนๆนะว่าเราตอบไม่ได้ บางทีมันเป็นคำถามที่เราไม่รู้อะ เออ แต่ถ้าอันไหนเรารู้เราจะตอบนะ แล้วก็คำตอบคือเป็นสิ่งที่เราเจอนะ เราไม่ได้แบบ คืออย่างเช่นเราเจอมาแบบไหนเราก็จะตอบแบบนั้นอะ ถ้าสมมติใครถามแบบ อะไรที่มันแบบเกินไปอะไรเงี้ยก็ตอบไม่ได้ก็จะบอกตอบไม่ได้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็คือมันมีคนมันไม่ค่อยมีคนออกมาพูดเรื่อง Work and Travel เยอรมันอะเรารู้สึกว่าเราอะหารีวิวไม่เจอเลย แล้วเราอะตอนแรกเราก็แบบเออมันจะมีจริงไหม แต่สุดท้ายก็เออพอเนี่ยไปมาแล้วทุกอย่างคือจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเนี้ยจบแล้วเราก็เลยออกมาพูดออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆกันเนอะเผื่อหวังว่าจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในอนาคตว่าอยากจะไปไปดีไหมหรืออะไรอย่างงี้ก็ฝากเพื่อพิจารณากันดูนะคะว่าชอบอันไหนมากกว่าอเมริกาเยอรมันหรือว่าอืมอยากไปไหนอะไรเงี้ยก็ลองเลือกเอาดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ